พริก กะปิเออเงอเออเงยพูดถึงน้ำพริก กะปิ ลองดูสิเราจะตำให้ ให้เทงให้น้องกิน ให้เทงให้น้องกินร้องให้ได้ยินแล้วก็ทำไปเอ้ยเพลงฉ่อยเพลงชาวันนี้จะมาตำน้ำพริกให้ เออนะ แล้วก็แบบว่าเออเอา
โอ้ย แง่จะอ้อจะอ้างขนาดเนี่ย
เขาจะได้รู้ว่าด้นไง
อ๋อ
เออถ้าเกิดลองเลื่อนไปมัน
วันนี้
ลืมแหละ
วันนี้เราเอามะเขือพวง
วันนี้มีมะเขือพวงไม่ต้องห่วงจะอร่อยหลายไม่ทาง ไม่ทาง กระเทียมมะนาวเดี๋ยวเราต้องเอามาใส่
โอ้โงชะโอ้ย ระวังมันจะแตก